RECAP เก็บตัววันแรกของ Miss Universe Thailand 2023 กับรอบ Register Day นะครับ เรื่องราววันนี้จะเป็นยังไง มาวันนี้ต่อจะ RECAP ให้ฟังครับ วันนี้นะครับก็เป็นวันแรกที่สาวงามผู้เข้าประกวด Miss Universe Thailand 2023 จากทุกๆ จังหวัดนะครับ ผมก็ได้เข้ารายงานตัวนะครับ โดยวันนี้มีสาวงามมารายงานตัวทั้งหมด 51 จังหวัดครับ ซึ่งวันนี้นะครับก็มีสาวงามอีก 2 จังหวัดที่ยังไม่ได้รายงานตัวนะครับ นั่นก็คือ MUT ระยอง และก็ MUT ขอนแก่นที่เพิ่งคว้ามงไปเมื่อวานนะครับ ซึ่งเธอทั้งสองนะครับก็จะมารายงานตัวในวันพรุ่งนี้ และก็เกิดดราม่าขึ้นครับ เมื่อนางงาม 2 จังหวัดติดต่อไม่ได้นั่นก็คือ MUT แพร่และ MUT บึงกาฬโดยเฉพาะ MUT บึงกาฬนะครับก็คือดราม่าหนักมากนะครับผมเพราะว่า CD เนี่ยมารอตั้งแต่เช้านะครับแต่นางงามเนี่ยก็ไม่ได้ตอบแชทเลย แถมยังเกิดการลบด้อมเกิดขึ้นด้วย ทางด้าน Mint The Face นะครับหรือว่า MUT บึงกาฬนะครับก็ได้ทำการโพสต์นะครับใน Facebook ของเธอนะครับว่าทุกครั้งที่มีการเดินทางอย่างน้อยๆ เราควรรู้เส้นทางที่เราจะไปว่าตลอดทางข้างหน้ามันมีอะไรบ้าง ถ้าข้างหน้าคือเหว ฉันควรโดดเหรอ เป็นคุณจะโดดไหม ยังไง ซึ่งก็เกิดกระแสดราม่าเกิดขึ้นนะครับบางคนก็เข้าใจทางมิ้นท์นะครับที่ออกมาโพสต์คงจะมีเรื่องหรือว่ามีconflict อะไรนะครับ แล้วก็บางกลุ่มเนี่ยก็เห็นใจ CD นะครับที่ทุ่มเทแล้วก็มารอนางงามตั้งแต่เช้าเตรียมของต่างๆนะครับ แต่นางงามไม่มาเรื่องนี้ข้อสรุปจะเป็นยังไงไงก็ต้องรอลุ้นกันต่อนะครับ
และนอกจากนี้นะครับยังมีสาวงามอีกหนึ่งคนนะครับที่ถูกแต่งตั้งอย่างสายฟ้าแลบเลยหลังจากที่แม่ปุ้ยเนี่ยเรียกเข้าไปคุย นั่นก็คืออิงอิงนะครับที่บอกเลยว่าโอ้โหเมื่อเช้าเธอแต่งหน้าบอกว่าพร้อมเสมอเลย ถ้ามีจังหวัดไหนเรียกก็คือพร้อมไปเลยอันนี้ปังมากโดยล่าสุดเธอก็ได้ถูกแต่งตั้งให้เป็น MUT นครปฐมนะทุกคน
มาถึงทางด้านสาวๆกันนะครับ วันนี้มีหลายๆ คนที่โดดเด่นขึ้นมามากๆนะครับ อย่างคนแรกที่เต่ารู้สึกว่าโดดเด่นมากๆเลยก็คงจะเป็นน้ำผึ้งจาก MUT เชียงใหม่นะครับ วันนี้เธอมากับชุดเขียว โอ้โห โดดเด่นมากทุกคน หน้าตาของเธอมีความเก๋อะคือแบบ โอ้โห มีความแบบ represent ความเป็นแบบสาวแบบเชียงใหม่ เธอมีความแบบเก๋ แล้วก็วันเนี้ยการเข้ามาในกองของเธอเนี่ยทำให้เธอโดดเด่นมากด้วยเครื่องหน้าด้วยชุด โอ้โห วางแผนมาดีสุดๆ อีกคนหนึ่งที่ก็คงจะละสายตาไปไม่ได้ เพราะว่าประกบใครก็ไม่ตายนั่นก็คือกลองทอง ชุดสีชมพูของกลองทองนั้นบอกเลยว่าวันนี้สวยสง่ามาก หลายๆ ครั้งที่กลองทองเนี่ยไปประกบกับสาวงามคนไหน กลองทองก็รอดตลอด โอ้โห ปังนะ วีนาจากภูเก็ตกับชุดสีเหลืองที่บอกเลยว่าโซกินคนมากๆ แอนโทเนียมากับชุดขาว เรียบหรูดูแพงสุดๆ อีกหนึ่งคนที่ต่อมีความรู้สึกว่าฉายแววขึ้นมาวันนี้เลย ก็คงจะเป็น MUT ลำพูนนะครับ อย่างนิชา โอ้โห วันนี้สวยหวานมาก คือแบบโดดเด่นขึ้นมาเลย วันนี้คือดีนะครับ อีกหนึ่งสาวที่เต๋าชอบมากเลยนะครับ นั่นก็คือแพมจาก MUT สระแก้ว วันนี้คนนี้ก็คือสวยแม่ปุ้ยเรียกฉ่ำ และนอกจากนี้นะครับ สาวงามแต่ละคนก็ได้จับฉลากหมายเลขของตัวเองกันนะครับผมที่เป็นเสียงฮือฮาเลยก็คงจะเป็นแอนโทเนียโพรเซลนะครับ MUT นครราชสีมาที่ได้หมายเลข 31 หมายเลขเดียวกับพิธาก้าวไกล หรือจะแอบเป็นสัญญาณว่าจะมงเปล่ายังไง และพรุ่งนี้นะครับจะเป็นรอบ First Gate นะครับ of the Universe นะครับที่จะจัดขึ้นเวลาบ่าย 3 โมงนะครับทุกคนอย่าลืมติดตามกันให้ดีนะครับ สาวงามเขาจะมาเดิน battle กันกับกรรมการ 5 ต่อ รอลุ้นกันว่าจะมีใครบ้างนะครับ และสำหรับทุกคนวันนี้กับวัน Register Day ทุกคนให้ใครครับ คอมเมนต์พูดคุยกันหน่อยเร็ว